กลับมาหอดกับมาแเราได้ทีมงานเขาโอ้โดีได้กับซัมหนึ่งสบายดีและสวัสดี พ่อแม่พี่น้องทุกคนตอนขับขี่สู่ซ่องเบากุ้งเบาลาวมือนิกาเตรียมตัวเข้าป่าคือเกา่าเชิงเกา่าเชิงเคยอ่ามือนีกลับไปป่าทางเขตมันอัดสะพอนคือเก่ามือนีเฮามาห่วมกับทีมงานใหญ่ได้ทุกคนมือนีทีมงานอ่าสาวรับบ้านป่าแลว้ว,วกาสาวนิ่มแล้วกาเบาซ้อนแล้วก็ นี่แนพันใหญ่เพิ่นไปดีจะไปดีแ <laughs> นพันแก้วแล้วกับอ่าวาดคือเก่าีสองเที่ยวเราไปรำกันตายนี่ใชได้พากันลุยเขาป่าทางเก่าพี่แนองวันนี้ติดตามเบิ้งเส้นทางที่เป็นจังได้ลุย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 ไุย อึ้มไปทุกคนมื้อนี้เออ <laughs> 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 โอ้โ้องเดจุโต๊กตอนนี้ตุ้มทับบัดอยอ่เจะได้ปะบ้างเลไปเลยปเราเปียกเปียกนักษาเครื่องไว้เดี๋ยวพากันตุ้มทับบัดรักษาเครื่อง สำกางไว้ฐานเนาะมาบริษัทปรับเลยมาฮอดป่ากัตตันคับด้วยฝนลงเนาะเปียกบ่าเตาเปียกมี่พลอดี่พี่น้นพี่พี่พ้่พีทพี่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 พีมพี่พ่พ่พบัพ่พี่ีดี่พีพีรพี่พาอพอ่พี่พี่ ามาเบิกอีกบอลนี่ไปดิพากันมาลบผลนะบพไก่นอนใช่ไหมไก่ลบผลลบผลมาเลยสบายดีหัวหน้าใหญ่สบายดีสบายดีหัวหน้าใหญ่สองโฉนใหม่เด็กๆมีพากันนอนเด็กๆมีนอนรับสบายเลยใส่เสื้อหัวหน้าดิตะวันดองตะวันมาเกียร์ผลแล้วเนาะ ใานญ่บนญ่เลยทองเนาะโอ้มันไหมันเฮ็ดมันเฮ็ดไดแม่แต่ว่าเรา่ิดแตเฮ็ดเลยเ่นายเนี่ยติจาเขานอนจะทำมดติานอนทำหมดติกเานอนใดักทำะส่ดักพี่นเออฮะไปอยู่นั่นเท่าเนาะ ้าบันนี้จะได้ไปได้บนี่จะได้ไปป้าได้พันแอดแล้วบันนี้คงบเข้าใจละลโอ้ยได้พยายากั้งของ่นได้บมนี่โอ้ยขันไดหอดในนอนขันไดนี่โอเคไปบนี้เขาไปเลยไปเลยออบี้เลยเฮา เอาวันนี้มาหอดันอยู่บันเศ้าเลยด้อทุกคนวันนี้โอ้ระวังทางมาดิกาฝน,นกระโต๊ะเปียกบบเคยมาได้บ่เดี่ไดครั้งแรกทุกคนเลยครั้งแรกที่มาเดอโอ้กษิยูได้เน,น,น,น้อทำนะ่รับทำบอ่อเลิกบันไดบันไงบันไดแต่ว่าน่าจะลบคนได้สบาย เอ้ฝนต๊ก uh ิม uh ีบนอยู่บนนอนั้างแง่เนียนะบนเตียดังไทยเคี่เนาะบนยี่บเรอบนพักเหาอเออไดเออนี่เนาะไอยู่แคมน้ําได้บนอยู่เา้บนอยู่บนเสาเหรอักตีนไหลแง่จบ ก่อนพากเขากับพอดีอยู่แคมน้ำเลยเนี่ยเดินไ,ได้ครับของเขา<อ>โอ้โอเคอยู่สามสี่เจ้าพอด้อยู่เนี่ยได้นี่อะอือเอ่าไปทุกคนร่มๆเขาไปไป ทุกคนหลังจากที่มเมื่อเคยมเม็นขอลากา,า,า,ออกา,าสีออก, line, กอกไปหาของอยูงกินไปหาเลาะเบื้องเฮ็ดเพราะว่าโซนนี้เฮ็ดมันออกเด้เฮ็ดออกหลายจะพากันออกไปหาของยูงกินก่อนมาพีฟูดีมืดนะนะกกจไปหาของอยูงกินนี่แหละไปหาเหนนเ็ดหฮ็ดนังนเเ็เ็ดนเดนังทุกคนมันเลเฮ็ดนงเ็ดหดนันันัดนห มันบานหมดเลยแต่ดอกบานมันอย่ามาเก็บเอาเทเล็กเทน้อยไปเพราะว่ามือน,นี้หามาขำดีบบม,มีสิทธิเลือกนะจ๊ะ <c oughs> มาขำทุกคนเลยนี่นี่ดอกบานกันอ้าวนี่แลาวพอได้แกงพอได้ต้มตอนแรงดอกเนาะนมาขำทุกเน,ะน,นาะเนาะติดไปเทเล็กเทน้อย อะไรทุกคนเลยพอเห็ดอีกสามดอกเอาโตบานแล้วเนาะบานเรียบร้อยเลยมาต่อจะไปถึงทางวันนี้กลับมาฮอดบอร์ดเรได้กลับมาฮอดกับมานแล้วได้ทีมงานเฮาเมื่อกี้นี้พากันแยกกันไปพี่น้องเลยนี่ส่วนเฮานะได้ได้เห็ดเป็นละโกแต่ว่ามาทั้งนี้โอ้เอ็ดมานเอ็ดโคกเอ็ดโคก บาวบาทกับบ่าสอนใครเป็นคนใดเี่ยพราะเป็นคนจับเป็นนคเห็นน้ำกันเนาะงูยั่างเอ่งูสิงเงาะสิงเนาะงูสิงสิงดงสิงนาสิงนาขึ้นใดอยู่ดงสิงผู้งูสิงนาขึ้นอะไรนี่แหละของกินแรงครับืันนี้งูสิงเดี๋ยวกับทีมงานเขาไปหาอื สาวสากับสาว,สาว,สาวนิ่มจะเด็ดดอกจุมจ่มๆได้ฮิตละโง่ละกะเนี้ยหอยโอเอ้าวันนี้ถือว่าโอเคจะได้แล้วแล้งแล้วมือนนี่นะเห็นงานเัากะพากันถ่ายแข่งถ่ายของเตรียมพร้อมเราจะไม่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเหมืนนี่อ่ากลางวัน<ฮ>นี้บล็อกเกยเพิ่อนกันมาหว่วมกินข้าวแรงนรำกรันได้เหมือนอ <laughs> นี้เลยเหนื่อยจังวะเหนื่อยจังอุปกรณ์เพิ่อนนำไหลไปมัด ไนเลอครับไหลเป็นเมดเกลือแบ่งนัวหม้อไปหมดเลยเดื้อเต้าหูัเดียวเดือดต้าหู้ยจริงเผ่านเอาผ่ามันนั่มันหลปนไรกดทิเลย่ปล่ปเื่อนกรเเ็ไมอินแกงแร่หามาละแ่มันเอา แกดิไีดิั้งได้กระชามหนึ่งกชามน้ำได้เด็กกระจาบจักน่อยพี่น้องเอ้ยมาขำเลยเด้มืออื่นแกโตไหม าะวมอนี้เห็ดหลายอยู่ทางเห็ดเพานะน้ำ

<laughs> mà càng hết to vẫn càng hết là ngột, hết khó Hãy <laughs> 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 อออยู่แห่งออนไลน์ได้บุประเด็นกันเอาแกงเห็ดต่อได้เนี่ย่ดัดจุขึ้นเหามั่เยอะก็เลยขี้แล้วก็อี้แล้วกโคอยูลดูว่างน้ำกูละแตะวต้มก่อนน้ำกระทุกไว้ตู้เห็ดแบบวาดได้ แกงเทดใส่ผักติ้วนี่ม pues ีกาปิ้งผสมเามาจาบ้านตัวนี้ตีบกรปาปิ่งน้ำตีท้ำนะไก่ลุกลูกนะยัะดังนะอยู่นี่เอาถูกเรียบร้อยแล้วแกงเห็ดเขาแตวก็ชิมาต้มหมูตอวบนี้ไก่ปลุกไปทอดใส่กระซามาัว่าหมอเาเมียนเดียวเลยอันก่อนได้ จะดีได้ใ uhm ช้กสุาโไ่ด like, ีไหมเทกกคนเลยได้ปรงมาตักแกงข้าวนำานเส้อใจละยุไก่เท้าบิดีดีไดาไก่ก่ไมาเกลอาร้อยแล้กไก้ไไก่ที่เราแวฮิตโกไก่ลเลยกน้ำไหลที่หมดแล้วเก็บโมไก่ก็ได้จะก็ใม่จะพูดกนี 没有到山里去。 น้ำใสเฮาเสะดวกสบายขนาดเลยยำฝนนล่นี่น้ำตกจุ่นตุ่ตนน,น,นี่น้ำตกตากตกบนตุภินเนั่และตัวเขาประดังน่เออน้ำทำีทั้มน้ำทีทั้ม 요 라이거든. 맨날 애관욕. 네. ตาบเลยาตัยเฮตับมาเฮยปชอบมาดูตท้อเลยแลเนื้มีกรหอบรหอบเลยจ้ำมัน้องแกงแล้วก่ วจะได้ซาซาคือว่ามันเยอจังๆจงๆบ่แซ่บแล้วว่าเห็ดเอกเซ่บเมื่อส่วนต้มงูนี่เป็นซิมือของสาวนิ่มไน แก่เหมือนกันต้ำกินมันท่ายิ้นเลยให้แง่มันแบบปุ๊ี่าน ชา ly, ดิฉันดิบดึงดิบนี่นกมานอนมาน้องม่มเอาเลยเอาเลยเด้อทุกคนเลยแกงเห็ดกับตรง,งนี้นี มา่มามามเลยมัจับุตนกินข้าสามีแล้วกันปปายวนมาไวจดีพี่ตลอดป้องก็ด้นะไก่พวกนี้เลาป่ไก่โอเค่แซขนาดกมัรอ้องกินไรก็เน้นแซงเข็ดน้ำล้นต้องมก่เข็ดนี่สีมือสาวสส่วนต้มงูนี่สีมือสาวนิ่ม ชิลแม่ครัวเขาคราคนนะแต่เป็นละโมไม่ใช่นะเฮ้ยมาดิทีได้เวลาถึงข้าวลงมือเลยได้กินเลยนะล่ะปราเดียวลงมือละนี้าวนาไอยนั้นนะยาวมากนะวันี้ ขึ้นแล้วมะยาเลยข้าวนอืมรง้ยแซบแล้วก็กินทำเยส่วนแกงเห็ดนะชิมแล้วแกงเห็ดนะสอสาวชิพนมักขนาดได้แกงเห็ดได้แล้วครับพ่แ่วเีางินากกาชิพากันพักพรืนกาชิพากันออกไปหาอยูหากิน แต่ที่ตามเมื่อคลิปต่อไปพี่น้องว่ายชี้ไดอ้อยัางมาเห็นด้วยกินการอนี้กาถือว่ามานยุ่มืันนิ่มาเมื่อแรกก็ได้กินต้มยำจึงแล้วก็แก่เห็ดละงอกก็ถือว่าโอเคเอาคลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณขอบใจพ่อม่พี่น้องเมื่อสกสุลสกุลที่ติดตามนะครับทม